รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากทำสูตรโน้นสูตรนี้แต่ไม่มีเตาอบ จะทำยังไงดี CIY เทปนี้จะมานำเสนอทางแก้โดยใช้ของที่มีอยู่แล้วชัวร์ๆในครัว เดี๋ยวเริ่มกันเลยกับพิซซ่ากระทะ มีเพื่อนๆหลายคนมาถามเลยนะครับว่าอยากจะทำพิซซ่าเนี่ยแต่ว่าไม่มีเตาอบจะทำยังไงดีใช้อะไรแทนได้ไหมนะครับขอให้เพื่อนๆนะเข้าครัวนะครับเข้าไปเอากระทะใบโปรดมาเลยจะบอกว่ากระทะใบเดียวเนี่ยเอาอยู่ทำพิซซ่าได้เดี๋ยวไปลุยกันเลย วันนี้นะครับเราจะทำพิซซ่าโดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบเครื่องต่างๆเนี่ยก็ตามใจชอบเลยและอีกข้อหนึ่งคือว่าเราจะทำแป้งพิซซ่าเองนะเริ่มต้นกันเลยจากการทำแป้งพิซซ่าเองแป้งนะครับเราใช้แป้งขนมปัง สองร้อยห้าสิบ กรัม ทำรูตรงกลางแล้ว น้ำตาล สามถึงสี่ กรัมจากนั้นนะครับเกลือปริมาณเท่าน้ำตาล แป้งพิซซ่านะครับเขาเรียกว่าเป็นแป้งขนมปังแบบสดก็คือว่าไม่ใช้แป้งหมักที่เป็นแป้งหัวเชื้อหรือพวก sourdough หรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเราต้องใช้น้ำอุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร กับยีสต์นี่ใครไม่เคยเห็นยีสต์หน้าตาเป็นยิ่งนี้ยีสต์เนี่ยนะครับใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ กรัมเขาจะไปย่อยพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ปรุงออกมาตดออกมาทำให้แป้งขนมปังเราฟูเบาเราจะต้องปลุกยีสต์ด้วยการเอาไปละลายในน้ำอุ่นแบบนี้ ทิ้งไว้สักพักนะนี่มันจะมีฟองอากาศขึ้นมาแปลว่ายีสต์เราเริ่มแบบทำงานละตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าใส่น้ำมันมะกอกลงไปกลางหลุมของเรานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะเท น้ำอุ่นที่ใส่ยีสต์ลงไปใส่ด้วยตรงกลางเลยชู ทำอย่างนี้นะครับจนกว่านี่ไม่ไหวแล้วไม่สามารถที่จะคนได้อีกต่อไปแล้วจากนั้นนะครับใช้มือนวด นวดจนแป้งมันเกาะกันเป็นก้อน อย่างนี้แหละ การที่เราจะทำให้แป้งมีความยืดหยุ่นนะครับเกิดจากการที่เรานวดกลูเตนในแป้งให้เขามีความยืดหยุ่นพอได้แป้งแบบนี้แล้วเราต้องเอามานวดบนโต๊ะ ประมาณห้านาทีเป็นอย่างน้อย เวลานวดเนี่ยเราจะม้วนเข้ามาดันออกไปหมุนถ้ารู้สึกว่า เฮ้ยแป้งติดมือแป้งแฉะไปโรยเพิ่มได้ ใช้แป้งขนมปังนะครับในการนวด เมื่อเรานวดจนแบบเนี่ยมือไม่ติดแป้งละพอดีละแล้วแป้งมีลักษณะแบบนุ่มนวลแล้วก็ยืดหยุ่นเนาะกลับด้านแป้งเลย แล้วก็ทำให้เขาเป็นก้อน ดูเนื้อตึงเนียนแบบดีมากที่สำคัญนะครับลองเทสดูว่าถ้าเรากดนิ้วเข้าไปปุ๊บแล้วเขาเด้งขึ้นมาเนี่ยแปลว่าแป้งใช้ได้ละ พักไว้ในที่อุ่นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับให้ยีสต์เขาทำงานแล้วตัวแป้งเราจะขึ้นมาเป็นสองเท่าวิธีการพักง่ายๆเลยนะครับเอาในใส่อ่างผสมไว้อย่างนี้ นี่ใช้น้ำมันมะกอกนิดเดียวทาที่ผิวหน้า ผ้าขาวบางแบบนี้บิดมาดเราจะคลุมหน้าเขาไว้เพื่อไม่ให้อากาศโดนแล้วแบบเสียความชุ่มชื้นนะครับบ้านเราเมืองเราประเทศไทยเนี่ยมันอุ่นหมดแล้วเราก็เอาไว้ข้างนอกห้องที่ไม่ใช่ห้องแอร์นะครับแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับยีสต์ที่จะทำงานได้แหละนี่ไปเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วตะแนนเมื่อกี้ก้อนแค่นี้ตอนนี้ก้อนเท่านี้เลยพักไว้ก่อน ทำพิซซ่าในกระทะนะครับอย่าลืมว่าความร้อนเนี่ยเขามาจากก้นกระทะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องที่เป็นหน้าพิซซ่าต่างๆต้องเป็นของที่สุกแล้ววันนี้เราจะเตรียมเครื่องกันก่อนผักที่เราใช้เนี่ยนี่เลยพริกหวาน ตัดพวกไส้ออกซะ สีเหลืองกับสีแดงเดี๋ยวจะหั่นเป็นเส้นเอาไว้ ส่วนเนื้อสัตว์เลือกใช้ที่แบบสุกมาแล้ว หันมาจัดการกับผักเราบ้างเราตั้งไฟ ผมจะทำแป๊บเดียว เอาขึ้นเลยว่ะ พริกไทยลงไปหน่อย เกลือลงไปหน่อย แป้งมาแล้วแป้งพิซซ่าขนาดนี้สามารถที่จะแบ่งได้ประมาณ สองถึงสาม ถาดพิซซ่านะครับ เราคลึงแป้งครั้งหนึ่งนี้ พักไว้ในถ้วยเดิมนะครับ วันนี้จะทำสองถาดเลย นี่ ถ้าเพื่อนๆทำแป้งแล้วเหลือคลึงให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับเป็นพอชั่นเก็บไว้เป็นที่ที่ทาด้วยน้ำมันมะกอกนิดหน่อย เอาพลาสติกแรปหรือว่าถุงร้อนก็ได้เก็บไว้ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้หรือว่าถ้าจะใช้นานๆเข้าช่อง freeze ก็ได้แต่เวลาเข้าช่อง freeze เนี่ยต้องเอาออกมาพักให้คลายตัวก่อนถึงจะใช้ได้นะครับ ทำพิซซ่านะครับ เหมือนเดิมนวดแป้ง คลึงแป้งจากตรงกลางออกไปทำอย่างนี้ยืดแป้งเรายืดแป้ง หมุนแป้ง นี่ เปิดไฟเตรียมเอาไว้ให้กระทะร้อนๆนะครับเวลาแป้งพิซซ่าเราไปเจอความร้อนของกระทะมันจะได้ฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยใช้ไฟกลางเนาะ เต็มถาดไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาปล่อยให้ความร้อนจากกระทะนะครับทำให้แป้งค่อยๆสุก นี่แป้งเขาสวยละเราจะกลับแป้งกันเลยแป๊บกดแป้งหน่อยเนาะ ตบไป เราจะเอาซอสมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลยทำเหมือนพิซซ่าหมดเลย ชีส จัดไปเลยเต็มเต็ม จะใส่เชดดาร์ชีสเข้าไปด้วยเมื่อกี้มอสซาเรลล่าให้ยืดเจอเชดดาร์เข้าไปอีก จากนั้นเนาะอย่ารอช้ารีบแต่งหน้าเขาเลย พริกไทยหน่อยเนาะใส่เข้าไป เกลือนิดๆอย่าเยอะมากเดี๋ยวเค็มใส่ชีสเยอะแล้วแล้วก็มอสซาเรลล่าอีกหน่อยนะครับ ปิดฝา การปิดฝาเป็นการอบความร้อนนะครับให้ชีสด้านบนละลาย ตะแดนะฮะชีสละลายแล้วนะครับ อาจจะไม่เหมือน original นะครับ แต่ผมรับรองว่าไม่ต้องง้อเตาอบมันก็ได้ feel นะครับต่อให้หน้าไม่เกรียมนะแค่ชีสเยิ้มนะแป้งกรอบหอมนะ พิซซ่าดีๆนี่เองที่สำคัญใส่เครื่องอะไรก็ได้อยากชอบอะไรใส่เข้าไปจัดเต็มไปเลย มีความกรอบของแป้งเราเอาใบโหระพานะวางด้านบนมาหน่อยนะ อ๋อร้อน ตายแล้วดูผิวแป้งข้างหลังสิครับ โห ชีสยืดอย่างนี้ผิวแป้งอย่างนี้กินเลยไหม อืม ไม่อยากจะคุยนะฮะ แป้งดี กรอบเกรียมแล้วก็กำลังแบบมีความนุ่มของขอบแป้งอยู่อย่างเงี้ยครับยังมีความนุ่มอยู่นี่ ต่อไปนี้นะครับไม่ต้องมาถามทำพิซซ่าเนี่ยกินเองโดยไม่ต้องใช้เตาอบได้หรือเปล่าทำได้เห็นเห็นไป อันนี้ไปเสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วครับกับเมนูพิซซ่ากระทะยังไม่หมดเท่านี้ CIY ยังมีอีกสองเมนูอร่อยที่แม้ไม่มีเตาอบก็ทำได้ติดตามช่วงหน้านะครับ